Ask Idea
ใครจะเชื่อความคิดสร้างสรรค์สอนกันได้ ที่ Creative Academy สถาบันสอนคนธรรมดาให้มีความคิดสร้างสรรค์ เรามีผลงานการบรรยายมากกว่า ห้าสิบ องค์กรชั้นนำ เช่น เอ ไอ เอส ปตท ปูนซีเมนต์ไทย กรุงศรี Car for Cash ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิต และอีกมากมาย ให้ Creative Academy เปิดมุมมองใหม่ให้พนักงานของคุณ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ แปด สี่ แล้ววันหนึ่ง คนไทยจะเป็นมหาอำนาจทางความคิด
คุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทยนะครับเดี๋ยวจะเปิดสายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้โทรเข้ามาพูดคุยกับแฟนพันธุ์แท้วรรณคดีไทยแบบตัวเป็นๆนะครับเดี๋ยวมาพูดพูดคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้นี้เราให้ความรู้คุณผู้ชมไปแล้วในระดับหนึ่งอาจารย์อยากรู้ว่า รัฐบาลใหม่เนี่ยกำลังมาบริหารประเทศเราอยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลใหม่ไหม
ถ้าเกิดพูดในเรื่องของ วิชาวรรณคดีอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ปัจจุบันก็ตามหลักสูตรวิชาภาษาไทยก็เป็นวิชาบังคับก็มีเรียนอยู่
อืม
แต่ทีนี้ถ้าในถามค่านิยมในสังคมอะไรแบบนี้เนี่ย คนก็จะค่อนข้างถือว่า เป็นวิชาที่ถูกลืม
อืม
คือ
อืม
คืออย่างง่ายๆว่าอย่างสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยตอนนี้เนี่ย ภาษาไทยที่สอบจะเป็นเกี่ยวกับการใช้เหตุผลอย่างที่เขาเรียกว่าแก่น แต่ว่าวรรณคดีตอนนี้เนี่ย
อืม
เข้าใจว่าไม่มีในข้อสอบแล้วจะเป็นโอเน็ตแทนโอเน็ตก็คือสอบวัดระดับของโรงเรียนซึ่งไม่นำมาใช้ในการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
ทีนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องสอบแล้วก็ให้เด็กอ่านหนังสือเพื่อจะสอบแต่หมายความว่า คือมันก็บอกว่า วิชาวรรณคดีเนี่ยคนก็จะคิดว่ามัน มันไม่ได้มีประโยชน์ตรงๆในการทำมาหากิน
อืม
มันไม่จำเป็นหรือเปล่า หรือว่ามันมีไว้จีบหญิงอย่างเดียวมันไม่จำเป็นเพราะเราพูดไทยได้อยู่แล้วไง
คือคือถ้าพูดแบบนี้มันก็เหมือนกับถามว่าศิลปะอื่นๆจำเป็นไหมเพราะว่าวรรณคดีก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
เราฟังเพลงเพื่ออะไรเราดูเราดูละคร เราไปดูตึกสวยๆอย่างเงี้ยก็เป็นสถาปัตยกรรมก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม
พวกนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นคุณค่าที่ คืออย่างอื่นเนี่ยอาจจะเอาไปทำมาหากินได้เป็นนักร้องอะไรแบบนี้ได้
ยังเป็นรูปธรรมเลยแหละ
รูปธรรมแต่ทีนี้ถาม
ค่ะ
อืม
ว่าวรรณคดีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเป็นคุณค่าในในทางจิตใจทีนี้พูดแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะจะเลื่อนลอย
มองออกอา
เลื่อนนามธรรม
นามธรรม
มองไม่ค่อย
ว่า
นามธรรม
ออก
เอ๊ะคุณค่าทางจิตใจมันมันตรงไหนมันยังไงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือวรรณคดีมันจะประกอบด้วยภาษาเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อหาใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดคนสามารถจะเข้าถึง
อ่า
หนึ่งในสามอย่างหรือว่าทั้งสามอย่างนี้ได้เนี่ยก็จะรู้สึกเองว่าการได้อ่านวรรณคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ใช้เวลาอย่างมีค่ามาก
อืมเนี่ยอาจารย์อยากจะถามต่อเหมือนกันว่าเราอินไงนี่คนที่ไม่อินดูอยู่เนี่ยมันมันตรงไหนมันสนุกตรงไหนหรือว่ามันมันน่าซื้อตรงไหนในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมยกตัวอย่างอย่างอย่างฉันบทหนึ่ง
ครับ
ฉันบทนี้เนี่ยมาจากเรื่องสามัคคีเพศคำฉัน ก็เป็นเรื่องที่ม หกเรียน ทีนี้ถามว่ามันอินยังไงเนี่ยคือ เอ่อขอเดี๋ยวขออ่านให้ฟังก่อนละกันเขาบอกว่ามาเป็น
อ่าเชิญครับ
ฉันว่า เอออุเมนะมึงที่ช่างกระไรทุท่าสถุนชนิชไหนก็มาเป็นศึกมาถึงและมึงก็ยังไม่เห็นจะน้อยจะยากจะมากจะเย็นประการใด อ่าประมาณนี้นะฮะ
อันที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าหนึ่งภาษาสวยสองเข้าใจยาก
เขาบอกว่าเอออุเมนะมึงที่ช่างกระไรทุท่าสถุนชนิชไหนก็มาเป็นมันเป็นคำบริพาทของพระเจ้าอชาตศัตรูต่อวัสการพราหมณ์ทีนี้เนี่ยคนแต่งเขาใช้ ฉันชื่อว่าอีทิสังฉันอีทิสังฉันคือฉันที่แสดงอารมณ์ที่มัน
อืม
ไม่ปกติ จริงๆคือพื้นฐานคือโกรธเวลาเราโกรธเนี่ยหัวใจเราจะเต้นไม่เป็นจังหวะใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ถ้าเราฟังจังหวะของฉันนี่บอกว่าเอออุเมนะมึงที่ช่างกระไรทุท่าสถุนชนิดไหนก็มาเป็น
ตามอารมณ์ตามจังหวะ
จังหวะของฉันเนี่ย มันจะมีหนักเบาเลียนแบบจังหวะของอารมณ์
อื ม
อืมค่ะ
แล้วหันมาทางนี้ตลอดเลยนะ
<chuckles> เหมาะมากเลยใช่ไหมคะ ฉันนี้
โอ้
ค่ะ
แหมรู้สึกว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะเบนนะ
ค่ะ
เหมือนกำลังดื่มไวน์แต่ต้องเป็นอุสาโทอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม <chuckles>
เออนี่แหละคือสิ่งที่เราเอามาให้คนไทยได้เสพกันนะ
ค่ะ ทีนี้เบนขอถามเพิ่มเติมในส่วนของเส้นทางบ้าง สำหรับคนที่ปูทางตัวเองไว้ว่าจะศึกษาวรรณคดีหรือว่าวรรณกรรมอย่างแท้จริง เส้นทางอาชีพของเขาค่ะ จะสามารถเติบโตทำอะไรได้บ้าง
เขียนกลอนเขียนเพลงเป็นครู
อืม
เอออย่าง
ทำหนังสือไหม
เราพูดถึงพูดเพื่อนผมแล้วกันเพื่อนผมที่จบอักษรศาสตร์ไอไทยไปเนี่ยหลายคนก็ไปทำงานเป็นคล้ายๆกับพวกบรรณาธิการหนังสืออะไรแบบนี้
ค่ะ อ๋อเป็นบรรณาธิการได้ด้วย
บกเป็นบก
ใช่ไหมฮะ
มีความเชี่ยวชาญ
จริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าเรียนการใช้ภาษาไปเนี่ย จริงๆ ทุกๆแขนงไม่ใช่ภาษาทางการในการสื่อสารใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ทีถ้าเกิดพูดมาทางธุรกิจนิดหนึ่งก็ได้
อืม
อย่างบางคนเนี่ย จริงๆอย่างบริษัททั้งหลายเนี่ยเวลาสิ้นปีทีหนึ่งก็ต้องมีรายงานผลประกอบการ
อืม
การจะเขียนรายงานผลประกอบการให้คนธรรมดาอ่านเข้าใจง่ายเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องใช้ภาษาที่ที่ดีที่ดีกันหมายความว่าอ่านเรียบอ่านเข้าใจง่ายตรงประเด็นไม่วกวนเยินเยอะไม่สับสนพวกนี้ก็คือเรื่องของการใช้ภาษาทั้งนั้นบางคนก็ไปทำงานให้กับบริษัทโฆษณาคิดถ้อยคำที่กระชับรัดกุมอะไรแบบนี้แล้วก็
ค่ะ อืม อา
Copywriter
ค่ะ
อะไรทำนองนี้เป็นครีเอทีฟก็ได้
Copywriter อืม
ถ้าเกิดนี่ก็พูดว่าจะทำงานในเชิงประยุกต์นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะค้นคว้าวิจัยก็เป็นอาจารย์ก็ได้
ค่ะ เป็นได้หลากหลายนะอาจารย์เนาะ
ใช่
เราจะต้องเปลี่ยนทัศนะใหม่แล้วแหละว่าการเรียนวรรณคดีนี่มันทำอะไรได้เยอะแยะ
ไม่แต่อาจารย์ก็ยัง
ค่ะ
อาจจะมี มีเดานิดหน่อยว่าเอ๊ะ
ยังไงคะ
มันต้องเรียนขนาดนั้นเลยเหรออย่างอาจารย์ก็เป็นนักโฆษณาเขียนคำอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้อง
เจาะลึก
ขนาดนั้นนะ
อืม
อืม
อ๋อ
หรือยังไงคะ
คือมันก็เป็นเรื่องของ ของพื้นความรู้มากกว่า
อืม
คือถามว่า จริงๆในความรู้ส่วนหนึ่งมันก็มาจากประสบการณ์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
คนที่ไม่ได้เรียนทางนี้มาโดยตรงแต่ว่ามาทำงานแบบนี้ฝึกทุกวันมันก็ได้ใช้แต่นี่ถามว่าถ้าคนที่เรียนมาเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่เขาเคยอ่าน
อืม
เคยคิดอะไรแบบนี้มามากกว่าคนที่ไม่เคยได้เรียนคือการเรียนมันจะเป็นเป็นพื้นฐานให้คิดออกไปได้กว้างกว้างมากกว่า
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้คุณค่าของวรรณกรรมหรือว่าวรรณคดีเนี่ย มันมีสักกี่มิติอะคะในมุมมองของคุณนศเอง มิติเชิงสังคม ศีลธรรม ความสวยงามของภาษาหรือยังไงบ้าง
เป็นมิตรอย่างเอาผลอันอันแรกสุดก่อนเลยเป็นเรื่องของความสวยงามของภาษาและจริงๆวรรณคดีมันก็จะสัมพันธ์กับศิลปะอื่นๆอ่านแล้วจะลงใจ
ค่ะ อืม คืออ่านแล้วจะลงใจ อย่างนั้นไหม ค่ะ
เอ่อเอาผมง่ายๆดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าสมมติถามว่าคนเป็นเป็นมัคคุเทศก์อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คนเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยจริงๆจบอะไรมาก็ก็เป็นได้ถ้าใจรักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าคนที่เคยเรียนวรรณคดีไทยมาอ่านหนังสือมามากกว่าเวลาที่เขาพาไปเที่ยวในที่ทางประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้เนี่ย
เออถ่ายทอดเนาะ
มันก็จะมีความ
ค่ะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นไม่รู้อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราไปสามเสนเนี่ยสุนทรภู่ก็บอกว่าถึงสามเสนแจ้งความตามสำเนียกเมื่อแรกเรียกสามแสนทั้งกรุงศรีประชุมฉุดพุทธรูปในวารี
อื ม ค่ะ
ไม่เคลื่อนที่ชลธารบาดาลดิน
โอ้โฮ ข้อมูลแน่นมาก
จึงสาบนามสามแสนเป็นชื่อคุ้งเออชาวกรุงกับเรียกสามเสนสิ้นนี่หรือรักจะมีหน้าเป็นราคินแต่ชื่อดินเจียวยังกลายเป็นหลายคำ
อืม ค่ะ เป็นประวัติ เป็น เป็น history ที่เราสามารถอ่านได้จากกลอนเลยนะอาจารย์
อืม
อ่าฮะ
ละเมียดและอิ่มเอมนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปท่องจำอะไรเยอะเลย เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเนาะ เวลาถึงสถานที่นี้ออกมาเลยกลอนนี้
สมมุติแฟนรายการ
ค่ะ
หรือว่าแฟนรายการมีลูกมีหลานเนี่ยเริ่มต้นอ่าเราจะแนะนำเขาว่ายังไงครับ
คือถ้าจะชอบอ่านวรรณคดีโดยพื้นฐานคือ มันต้องให้อ่านออกเสียงอ่านออกเสียงแล้วก็พออ่านออกเสียง
อืม อ่านในใจไม่ได้ต้องอ่านออกเสียง
คือจริงๆอ่านออกอ่านในใจก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดถ้าสมมติเจอ โครงเจอกลอนเก่าๆเนี่ย คนที่อ่านบ่อยๆจะรู้สึกเลยว่าถ้าอ่านออกเสียงมันจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
อ
อืม
เพราะว่า
า
มันอิน
คนคนคนเขียนเนี่ยที่ผมบอกไปอย่างเช่นว่าเมื่อกี้ใช่ไหมเอออุเมนและเมืองที่ช่างกระไรเนี่ย
ค่ะ
อา
เวลาเราสายตาอ่านเนี่ยมันก็ได้มันก็เป็นเสียงในสมองแต่ว่าถ้าเราอ่านแบบเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์ขึ้นมาตาม
อารมณ์ร่วมในบทนั้นๆ
คือถ้าเป็นวรรณคดีสมัยก่อนเนี่ยเขาเขียนสำหรับในการที่จะ
ค่ะ
ออกเสียงคือเวลาฟังแป๊บเนี่ยมันจะมีจังหวะจากโคนของมัน อย่างเช่นอ่า
ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันโขมง
อ่ามีคันธงปลุกสายไม่ปลายเสา
โอ้โฮ
อืม
อะไรแบบนี้นะฮะ
เข้าขากันได้อย่างดีพอถึงโรงเหล้าเนี่ย
อืม ได้อารมณ์ได้อารมณ์
ค่ะ
มันจะได้มันจะได้อารมณ์แบบหนึ่งคือ
อืม
แล้วเวลาที่อ่านเนี่ยเราจะรู้เลยว่ากลอนบทนี้เขาต้องการสื่ออารมณ์แบบไหน
อืม
อืม
เอ่อมันจะทำให้ เวลาที่เราพูดคุยกับคนอื่นๆเนี่ย ปกติเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเนื้อหาเท่านั้นมันจะมีอารมณ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยพวกนี้มันเป็นความละเอียดอ่อนมันฝึกตลอดเวลาอยู่แล้วฮะ
อืมค่ะ
อืมอยากให้แนะนำให้กับคนทางบ้าน
ค่ะ
นะครับจะเริ่มต้นยังไงหนังสือเล่มไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้า ถ้าจริงๆโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคือหนังสือเรียนก็จะมีพวกวรรณคดีที่เขาจะตัดตอนมาบางตอนที่เป็นตอนที่มีคำนิยมว่าแต่งได้เพราะมีเรื่องสนุกอะไรแบบนี้ให้อ่านอยู่แล้ว
อื ม แต่แน่ๆแหละ พระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผนจะต้องได้ผ่านตาแน่นอน
ใช่ฮะ
ถ้าสำหรับเป็นคอร์สของการเรียนในชั้นเรียนนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้านอกเหนือจากในชั้นเรียนบ้าง เรื่องไหนที่น่าอ่านบ้างคะ
อ่าเดี๋ยวผมแนะนำเรื่องโคลงโลกนิติละกันโคลงโลกนิติเนี่ยจะเป็นวรรณกรรมคำสอนแต่ว่าคำว่าโลกนิติก็หมายถึงคติของโลกความเป็นไปธรรมดาของโลกมันจะเป็นคำสอนที่มีค่ามากมายอย่างเช่นบอกว่าก้านบัวบอกลึกตื้นชลธารหมั่นย่าสอสันดานชาติเชื้อโฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบหย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรือบอกไร้แสลงดินเขาก็จะสอนว่าคนเราเวลาดูคนอื่นเนี่ยคำพูดกิริยาวาจามันจะบอกหมดว่าคนคนนี้เนี่ยมีภูมิหลังเป็นยังไง
ค่ะ อืม อืม
อะไรแบบนี้
ค่ะ อิ่มเอมไหมคะอาจารย์
อืมใช
เดี๋ยว่เราเปิดสายคุณผู้ชมได้อิ่มเอมด้วย
ครับ
นะคะ โทรมาได้ตอนนี้เลยนะคะ รายการสดค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ สามสามแปด สามแปดสามเจ็ด ถึงเก้า นะคะ
วันนี้รู้สึก อินแล้วก็อิ่มเอมจนแบบพูดไม่ออกอะนะ
<laughs> เหมือนเข้าไปอยู่ในหนังสือเลย
อืมใช่
ค่ะ
เวลาคงใกล้จะหมดเต็มเต็มทีแล้ว อยากให้เราฝากอะไรถึงแฟนรายการหน่อยครับ
ก็คือวรรณคดีไทยเนี่ยจริงๆก็เป็นสมบัติของชาตินะครับ
ครับ
อยากจะให้คนคนไทยจริงๆเนี่ยก็ใช้ภาษาไทยอยู่แล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้อ่านวรรณคดีเนี่ยจะเห็นอีกโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยรุ่นเป็นร้อยๆปีที่แล้วขึ้นไปเนี่ยเขามีชีวิตอยู่กันยังไงแล้วก็ได้ข้อคิดได้ความเพลิดเพลินทางอารมณ์ด้วยอยากจะให้ลองหันมาอ่านดูฮะ
อืมอาจารย์คงต้องถามว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีภาษาแชท ภาษามือถือภาษาอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย
จริงปะ หิวยังอ่ะ ไปแล้วนะ
อืมภาษามัน
เดี๋ยวลงมาอะไรประมาณนี้อ่า
มันเริ่มวิบัติอะไรอย่างเงี้ย เรามีความเห็นยังไงกับอันนี้บ้าง
คือจริงๆแล้วผมก็ใช้
ค่ะ
อ๋อ
ใช้ทีนี้เราว่าใช้ถามว่าเราใช้ในในกับเพื่อนใช่ไหมครับใช้ใน
เหรอ
Facebook ใช้ใน เอ็ม เอส เอ็น หรือ
อืม
อืม
ใช้ใน WhatsApp อะไรแบบนี้
ค่ะ
ใช้จบมันก็จบไปตรงนั้นมันไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหนอย่างผมมาพูดในรายการผมก็ไม่ได้พูดใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อ่า
ว่า ไปแล้วนะอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่คือแต่เกิดเราเขียนในพิมพ์ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าจะสอนเด็กอะไรแบบนี้เนี่ยจะต้องรู้ว่าบริบทของการใช้อยู่ที่ไหนอย่างบางทีผมขึ้นรถไฟฟ้าไปนักเรียนผู้หญิงอะไรแบบนี้มสามอะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาก็พูดโทรศัพท์อื้ออึงขึ้นมากูว่าอย่างนั้นกูว่าแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อาจจะอินในวรรณคดีหรือเปล่าคะ
อืม อันนี้นี่ย้อนเข้าไปในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเลยนะ
คือคือพอเราพอเราฟังแป๊บคือถ้าเกิดบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ที่จะพูด
ค่ะ
อืม
จริงๆผมก็ใช้นี่เราก็ใช้กับเพื่อนพูดในที่ที่
อืม
ที่มันสามารถจะพูดได้
อ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันตรงนั้นมากกว่า
า
คือถ้าเกิดรู้จักกาลเทศะเนี่ย
อืม
ให้มันเหมาะสม
มันก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ อาจารย์ขาเวลาดำเนินมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม ใช
เบน่เชื่อว่ามีพลังเงียบอีกหลาย ๆ พลังเลย ที่อยากจะถามคำถามเพิ่มเติมยังไงฝากช่องทางในการติดต่อกับคุณนศโดยตรงได้ไหมคะ
ก็เขียนอีเมลมาก็ได้แล้วกันนะครับ
ค่ะที่ไหนคะ
ครับ n p a n n a w i t at gmail dot com นะครับ
อีกครั้งหนึ่งครับคุณนัทครับ
n p a n n a w i t at gmail dot com n ปณวิทย์ at gmail dot com ครับ
สามารถเข้าไปดูย้อนหลังใน
อืม ค่ะ
mango ที วี ดอทที
ดอท ทีวี
วีได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมรู้เลยว่า ข้างในของผู้ชายคนนี้
ค่ะ
มีอะไรเยอะเหลือเกินอ่ะซึ่งเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะเชิญมาพูดคุยอีกนะครับ
ค่ะ พลังเยอะมาก
วันนี้ขอบคุณมากใช่
ๆ เลย ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอส่งท้ายรายการช่วงนี้นะคะ ด้วยคำกล่าวค่ะของอาจารย์พิทยาว่องกุลกันละกันนะคะสำหรับความสำคัญและคุณค่าของวรรณกรรมค่ะ วรรณกรรมไม่ใช่แค่เป็นเพียงสื่ออย่างเดียว แต่หากสิ่งที่แฝงลึกลงไปในช่องไฟระหว่างตัวอักษรนั้น ยังสะท้อนให้เห็นถึงความตื้นลึกหนาบางของภูมิปัญญาของผู้เขียน และลึกเข้าไปอีกสำหรับภูมิปัญญาของผู้เขียนนั้น ก็สื่อถึงความจริงใจทั้งต่อผู้เขียนและผู้อ่านค่ะ ช่วงพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับการปล่อยของของอาจารย์ครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ จะพัฒนาความคิดได้ยังไงติดตามได้ในช่วงเด็ดไอเดียค่ะ